พาเด็กขึ้นไปเที่ยว ดาดฟ้าครับ เดินขึ้นเดินลงมาหลายรอบแล้ว เหนื่อยละเดินขึ้นแทน ขี้เกียจวิ่ง เจ้ามิ้นเป็นนกพันธุ์ แอฟริกันเกรย์ มิ้นเป็นนกขี้ตกใจมาก เอะอะไรก็ตกใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่ พาออกมาข้างนอกโดยไม่ได้ใส่กรง ต้องระวังเป็นพิเศษ แทนนี้ผมก็ใส่ สายจูงไว้ ติดกับห่วงขาสแตนเลส ที่อยู่กับ ข้อเท้าเขา นี่เขาก็รู้สึกตกใจหมวกผมนะ มิ้นตกใจทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรบินผ่านพุบพับพุบพับ นะฮะ ต้องมีเชือก หนาเป็นพิเศษ แล้วตรงแถวแถวใกล้ห่วงขา ต้องเป็น ห่วงสแตนเลสกับโซ่สแตนเลสด้วย เพราะเขากัดขาด ได้ยินเสียงนกกระดกไหม นกอยู่ตรง บริเวณเสาอากาศเก่า ร้องปุ๊ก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 อยู่ ใช่ไหมมิ้น ต้องระวังด้วย มิ้นไวมากชอบกัด ออกมาใกล้ๆเนี่ยกัดแหลก เหนื่อยแล้วขอนั่งพักหน่อย พระอาทิตย์ตกสวยมากแต่ว่าตึกมันบัง ไม่รู้เห็นไหมนะครับ ช่อง เห็นไหม ตรงซอกตึก อาจจะไม่เห็นก็ได้ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะพาไม้ขึ้นมา พามิ้นมา วันที่สองติดกันละเมื่อวานไม่ได้ถ่ายวิดีโอมิ้นแต่ถ่ายรูปเฉยๆ น้ำมามิด มา น้ำ น้ำ มิ้นจะขี้กลัวกับทุกสิ่งครับ อะไรที่มิ้น ไม่เคยเห็นก็กลัว อะไรที่เคยเห็น ก็กลัว เพราะว่า ไม่ได้เห็นไม่ได้ ใช้ทุกบ่อยๆ อย่างขวดน้ำเนี่ย ถามว่าเอาให้ลอง ให้มิ้นแตะๆแย่ๆจับๆบ่อยไหม ก็บ่อยนะครับ แต่มิ้นก็ยังกลัวอยู่ดี มิ้นค่อนข้างระวังตัวเวลาอยู่ข้างนอกมาก เวลาในที่ไหนไม่คุ้นเคยระวังระวังสุดชีวิต เคยมีคนถามผมว่า เวลานกมาเกาะไหล่ ไม่กลัวมันขี้ใส่หรอ กลัวครับ แล้วมันก็ขี้บ่อยด้วย จน เริ่มชิน แต่ทีนี้เนี่ย ขนาดของขี้นกแต่ละตัวเนี่ย มันใหญ่ไม่เท่ากัน ยิ่งนกตัวใหญ่ขี้ก็ยิ่งใหญ่ โอ้โห อย่างขี้มิ้นท์กับขี้ไม้ที่เป็นพันธุ์กรีนชีคต่างกันมาก ไม้ต้องขี้ประมาณ สามสี่ ครั้ง ห้า ครั้งถึงจะเท่ากับมิ้นขี้ครั้งเดียว บางทีมิ้นขี้มีขี้มาแทบติดเสื้อเลย ก็เป็นเหตุให้เวลาที่ไปไหนแล้วเอานกไปด้วย เอามิ้นไปด้วย เอาไม้ไปด้วย ไม่ค่อยใส่เสื้อขาว เพราะมันเลอะมาก เลอะง่าย สงสารคนซัก แล้วคนซักก็ไม่ใช่ใครอะครับ ไม่ ไม่ ARMY ก็จิมมี่ สองคน แต่ว่าขี้นกมัน มันดีกว่าขี้หมา ตรงที่ ขี้หมาเหม็น ขี้นกไม่ค่อยเหม็น เพราะนกกินแต่ ธัญพืช ก็จะเหม็นน้อยหน่อย แล้วก็เขาจะเป็นสัตว์ที่ ย่อยเร็ว เพราะนั้นเนี่ย อาหารจึงไม่ค่อยไปหมักหมมในท้องเขาเท่าไหร่นัก เวลาเขากินเม็ดทานตะวัน เขาขี้ออกมาเป็นสีเขียวเหมือนเม็ดทานตะวันเลย เวลากินฟักทองก็ขี้ออกมาเหลืองๆ เหมือนฟักทอง กินแครอทกินมะละกอก็ขี้ออกมาเป็นสีของผลไม้เลย ถ้ากินผสมผสมก็ขี้สีผสมหน่อย เอ๊ะ กัดอีกแล้ว เดี๋ยวพัง มาลูก มามา เออ เก่งมาก เออ อ๊บ เก่งครับ